พี่น้องมาจ้า วีพาเลาะวันนี้มาทำหมกปลาซิวหมกหม้อพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งนำจ้า อาหารถูกปากมากเลยพี่น้อง คิดฮอดบ้านจ้า มามาพี่น้อง ทนบ่ไหวแล้ว มันแซ่บ ข้าวเหนียวหม้อหุงข้าวจ้าพี่น้อง เหนียวจักหน่อยจ้า มาเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน ลูกโดดพี่น้องเอ้ย ผักอีตู่มันสิไหว ยายวีเลยก็เก็บมา ไปซื้อปลาซิวอัน อยู่ร้านแขกจ้า เพิ่นสิมีปลาซิวขาย ลูกโดดพี่น้องเอ้ย แซ่บจ้า อาหารถูกปาก คิดฮอดบ้านขนาดพี่น้องเอ้ย ไม่มีได้บักเขือมา ลูกโดดไปใส่หน่อหน่วยหนึ่ง หมกปลาซิวแต่ผักอีตู่หอมแม่พี่น้องเบิ่ง ผักอีตู่อยู่สวนเลยจ้าพี่น้อง หมกหม้อเอาจ้า หมกหม้อแห้งๆ เลยพี่น้อง แบบ คิดฮอดบ้านเนาะ รักษาสุขภาพทุกผู้ทุกคนนะจ้าพี่น้องเด้อ <coughs> หมกก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก็ตำพริกตำตะไคร้ หัวหอมแดงจ้า ใส่หัวหอมแดง หอมม่วงหลายๆ บ่ได้เห็นหน้าพี่น้อง <laughs> เห็นน้องกินแล้ว ถ่ายหมกปลาซิวลงก็น่ากันดอก แซ่บพี่น้อง ยายวีเคาะไข่ไปใส่หน่วยหนึ่งนำจ้า ตอนเราปรุงรส เราตำพริกตำตะไคร้ ย้านมันเค็ม ใส่ปลาแดก ย้านมันเค็มนะจ้า ยายวีก็เลยเคาะไข่ลงไปหน่วยหนึ่ง มันก็สิได้นัวๆ นะจ้าเนาะ ว่าบ่เผ็ดว่าซั่นพี่น้อง พริกเผ็ด พริกขี้หนูสวนจ้า มันเป็นเม็ดน้อยๆ พริกแห้ง แล้วก็ยายวีเอาลูกโดดใส่พี่น้อง แซ่บ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องว่าบ่ ไม่ต้องสรรหาอะไรมากมายจ้ะ กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินเนาะพี่น้องเนาะ มาเลยมาจำยายวีจ้า โอเคจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง คำสุดท้าย ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า